แหม่มคะ Cathay ชอบคนแบบไหนเหรอคะ
Cathay เนี่ยสเปคกว้างมากเลยนะคะ จะหน้าหมวยก็ได้ หน้าคมเข้มก็ได้ สาวอวบก็ได้ สาวผอมก็ได้ เขาเป็นสายที่ให้โอกาสคนมาก ๆ เลยนะคะ อย่างเรื่องของความสูงอ่ะเขาก็ไม่ได้จำกัดเลยนะ ว่าจะต้องสูงเท่าไหร่ ขอแค่ให้เอื้อมแตะ สองศูนย์แปด ได้นะคะ แล้วก็เอื้อมแตะแค่มือเดียวด้วยนะ หรือเรื่องของอายุอ่ะเขาก็ไม่จำกัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะ สามสิบ บวก สี่สิบ บวก ยี่สิบ บวก ไม่เป็นปัญหาเลย แต่รู้ไหม Cathay เนี่ยหลายคนพลาดโอกาสสมัครไม่ได้นะ เพราะว่าไม่มีคะแนน TOEIC เขาอะกำหนดไว้ว่าจะต้องเอาคะแนน TOEIC Reading และ Listening อย่างน้อย สามร้อยยี่สิบห้า ทั้ง สอง part น้องบางคนได้คะแนน TOEIC เจ็ดร้อย นะ แต่ part Reading อะได้แค่ สามร้อย ก็สมัครไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องรีบเตรียมคะแนน TOEIC เลย มีคะแนน TOEIC หรือยัง
ยังไม่มีเลยค่ะโค้ช
ทำไงดีอ่ะ เพราะว่าเขาจะเปิดให้รับส